สวัสดีครับแฟนๆ Guneasport ทุกท่านนะครับทั้ง 3 ช่องทางด้วยแล้วกันนะครับทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยแล้วกันนะครับนะเมื่อวานนะครับแนวทางหน้าช่องของเรานะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไม่ยอมมาตามนัดเลยครับสำหรับเมื่อวานนะครับ AZ อักมาของเรานะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับส่วนใครนะครับที่อยู่ในครอบครัวของเราต้องยินดีด้วยละกันนะครับในกลุ่มของเรานะครับสดชื่นกันไปเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับไม่ว่าช่วงการนะครับตัวเน้นตัววีนะครับก็มาตามนัดเรียบร้อยเลยครับน่าส่วนใครนะครับที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆแบบนี้และอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทางเข้านะครับก็อยู่หน้าช่องนะครับหน้าครอบครัวเรานะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแม้แต่สักบาทเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับแนวทางฟุตบอลนะครับที่ผมหยิบยกมาให้1วันประจำวันนี้เลยครับน่าก็น่าจะจัดใส่หนักๆด้วยกันนะครับก็จะไปฟุตบอลนะครับที่ลุ้นแชมป์กันประจำวันนี้เลยครับก็จะเป็นเฮลมอนด์สปอร์นะครับวันนี้เปิดบ้านพบกับด้านชโวเล่ครับเป็นฟุตบอลนะครับฮอลแลนด์ดิวิชั่น2ครับเจ้าบ้านเองครับเฮลมอนด์สปอร์เองครับต้องบอกเลยว่าฟอร์มพวกเขาช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยโดดเด่นเหลือเกินนะครับนะ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำผลงานนะกระเตื้องขึ้นมาเยอะมากเหลือเกินนะครับนะเพราะว่า5เกมหลังสุดที่ผ่านมาชนะ2เสมอ2แพ้อยู่1เกมด้วยกันนะครับนะส่วนด้านเจ้าด้านทีมเยือนนะครับอย่างชโวเล่ครับนะชโวเล่นะครับทีมลุ้นแชมป์นะครับต้องบอกเลยว่าชโวเล่นะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือว่านอกบ้านก็ตามนะครับชโวเล่ก็ชนะนะครับมา5นัดรวดด้วยกันนะครับแล้ววันนี้ครับโชเล่นะครับบังคับนะครับชนะอย่างเดียวครับเพราะตอนนี้โชเล่ครับแต้มพวกเขาเนี่ยก็เท่ากับด้านเฮลเคิลนะครับวันนี้ต้องบอกว่าโชเล่ครับต้องบีบบังคับนะครับชนะอย่างเดียวแล้วต้องบอกว่า head to head นะครับของคู่นี้ในการเจอกันมาเนี่ยก็จะเป็นโชเล่ครับที่ค่อนข้างทำได้ดีกว่ามาตลอดเลยครับวันนี้ครับผมเองก็ขอเลือกมองครับแฮนดิแคปเนี่ยที่มีการปรับไหลขึ้นนะครับอย่างโชเล่ละกันนะครับเพราะว่าลูกแรกเนี่ยโชเล่เนี่ยมีแน่นอนครับไปลุ้นเม็ด2ครับที่โชโวเล่ได้เลยครับนะส่วนใครนะครับที่ไม่อยากพลาดในทางดีๆแบบนี้และอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทางเข้านะครับก็อยู่หน้าโปรไฟล์เลยครับสำหรับวันนี้ก็ให้มองเจ้าด้านทีมเยือนนะครับอย่างโชโวเล่ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ